ครับ
ไม่ผ่าน
ชมกันต่อนะครับ สำหรับฟุตบอลนะครับเยาวชนนะครับ
ออย
ระหว่างโนนสว่างพบกับ
ออย
ภูเขาทองนะครับหมู่ที่ 9นะครับ
ออยให้แดงอาร์ต ยัง ไม่ผ่านลูกนี้ ออย ไปถึงปิยพงศ์ หัวเล็กตั้งลูกนี้ ยังสนุกอยู่นะครับยังไม่ผ่าน สุพจน์ ปิยพงศ์ผิวแดง ออย ถึงมาอยู่ตรงฝั่งโน้นสว่าง หัวหน้าทองดีหัวหน้าทองดีมาแล้วครับลากยาวเข้ามายังติดอยู่ ยังไปไหน ออกซะแล้ว นี้โนนสว่างก็ได้ทุ่ม ไอคิวให้กับกาลัน ติดมือหัวหน้าน้อย ลูกนี้ซัดทันทีครับสุพจน์ลักไก่ทันที ยาวมา รัชดุลให้อาร์ตถึงประตู วิชลุนลาด ยังไม่ถึงต่อพง อานะ นี่โดนหมายเลข16ชัชวาลวงกา กีดยางหน้าตามดูกว่า โทษได้เฮ้อท่องดอมเนี่ย ลูกนี้ติดอึบ ยังไม่ผ่านวิสรุปลาด คือพรเถอะเนาะคือพรเนาะแสวงเถอะเนาะ คือตายเถอะเนาะ แสวงมาไงแสวงวันนี้เบอร์หนึ่งยิงได้เนี่ย ยังเหมือนเดิมไหมแสวงยกไม้ยกมือเลยเนี่ยลูกละ 2,000 น่ะแสวง วิรุณราชเนี่ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับลูกแซกหมายเลข2ตัดมาไปถึงแล้วโอ้ ลูกนี้ สุดยอดนะครับ ไม่ผ่านเลยลูกนี้ประกันหลัง พี่น้องทั้งสองคนนะคุณไผ่ทองนี่ บักปักจักสื่อยังสื่อปักบ่ มาดูครับ50-50 คอนดู ต้นหัวไป ติดกาลัน เอาออกไปก่อนครับลูกนี้ ปลอดภัยไว้ก่อน น้องออม ปิยพงศ์ปิยพงศ์
ตัดตำตัดตำ
ไม่เป็นไรครับมันเป็นทักษะของกีฬา บอลไปได้คนไปไม่ได้ครับมันเป็นการทักษะการเล่นบอล ไม่เป็นไรครับ มีทุกประเทศแหละครับบอลต้องเล่นแบบนี้ ในการกระทบกระทั่งเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าคนดูเนี่ยอาจจะดูรุนแรง แต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเขารู้กันครับ รู้จักน้ำหนักการเล่น หมายเลข 5ลงไปแล้วครับของโนนสว่าง กาลันออกมาแล้วครับ หมายเลข 5เนี่ยคุณทิติกร โอ้ลูกนี้ ยัง งานนี้ปิยพงษ์จ่ายเพื่อนแล้วครับหนึ่งลัง รับผิดชอบไปครับปิยพงษ์ เสียตะกแตนเป็นคอกคนนี้เจ้าเสียตะกแตนเป็นคอก ลูกนี้น่าเสียดายครับปิยพงษ์จังหวะลูกมันเลยมาแล้วครับ ต้องเอาแบบนี้แหละครับ ต้องเล่นแบบลูกตะกร้อนะครับ มันเลยมาแล้วครับ ไม่รู้จะเอาลูกไหนแล้วครับมันต้องลูกนี้แหละ น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับดูกันยาวๆครับยังเหมือนเดิม เวลาก็ผ่านไปแล้วครับ เหลืออีกเวลาไม่นานนะครับนี่ ตั้งให้อยู่นะครับเวลา แต่ไม่บอก นักกีฬาเดี๋ยวก็นักกีฬาจะรู้เวลาครับไม่บอกนะครับผมตั้งไว้ให้อยู่ เดี๋ยวใกล้ๆแล้วจะบอก นัวเนียกันไปแล้วครับแซก ยกให้ถึงปิยพงษ์ ยังไม่ผ่านแก้ตัวใหม่ได้ไหมปิยพงษ์ เอ็กชูน้อยลูกนี้ลักไก่โอ้โห ไว้ก่อนยังครับยัง พิธีกรยกมา ยังติดอานัท รวมแล้วครับวันนี้อานัท
ขออนุญาตแจ้งข่าวดีไปยังทั้งสองทีมครับ โนนสว่างถ้าทำประตูได้ที่สุวิทย์ให้ลูกละ1,500ส่วนภูเขาทองถ้าทำประตูได้ก็ยังให้นะครับพี่สุวิทย์ให้ลูกละ 1,000 บาท เอาเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมครับ
เช็ค ขออนุญาต อาร์ตออกมาแล้วครับเอา13ลงไป อันนี้ก็ตัวจี๊ด อาร์ตทักมาครับ3ลงไปแล้วครับภูเขาทอง
ยัง
ธนายุทธภักดีราช
สั่น
พิธีกรตามมาแล้วครับจากหลังขึ้นมากลาง ช่วยเพื่อนเร็วๆครับ ลูกนี้ไปแล้วครับฝั่งนั้นครับ ไปถึงไอ้คิวน้อย คิวน้อยเอากลับมา ภูเขาทอง ในช่างทองดีลูกนี้ ยังครับยังได้เปรียบอยู่ ลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับ ลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับอาจารย์กลับมาให้ มองแล้วครับลูกนี้ สำหรับเจ้าออย อมรินทร์แสงพุทธา ฉายานะครับว่าหนุ่มหน้ามน คนหน้าหล่อ พ่อที่เป็นสลูกนี้เตะได้แล้วครับโอ้โห มันรอดได้จังใดเนี่ยรอดขีตาแล่เนี่ยฮะ แม่ลูกนี้เกือบเป็นเรื่องแล้วครับ พอขึ้นจาก500มาเป็น 1,000 เนี่ยเกือบแล้วครับนี่ของภูเขาทอง โนนสว่างก็เหมือนเดิมครับ ลูกนี้เส้นลวดครับ นิดเดียว สุพจน์บอกน้องนะครับ ไปแล้วครับ100 เมตรบอกว่างั้น ยกยาว ยังไม่ผ่านอานัท ลงไปใหม่ครับ17ไอออม ออมไปกับปิยพงศ์ มากับไปต้อมไอ้ต้อมมันจะผ่านให้แดนกลาง ต้อมอยู่ ต้อมยัง ติดอาจารย์อยู่ เอาลงไป เย้ตรงรุ่นนี้อานัท ก็ไปแล้วครับ ถึงต่อพง ย้อนไปถึงออมแม่ลูกนี้ กะแต่งให้ปิยพงศ์ ยังไม่ถึง ไปแล้ว ไม่ผ่าน ติดเหมือนเดิมครับไผ่ทอง ตัวสุดท้าย ออมไปต้อม กับพี่ออยยังติด เหมือนเดิม อานัท เริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มให้กันแล้วไปแล้วครับลูกนี้ติดออม ยังไม่ติดแล้ว ลูกนี้เล่นกันอยู่นาน
โอ้ยเวลาก็ใกล้สิเบิดสมัย
เล่นกันอยู่นาน โอ้ เล่นกันตั้งนานครับลูกนี้ ทำสำเร็จแล้วครับภูเขาทอง ได้รางวัลจากคุณพี่สุวิทย์ไปแล้วครับ 1,000 บาท ขออนุญาตครับอาจารย์ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ แซกมาแซก วิ่งมาแซกวิ่งมา
เรียนบ่หันแล้ว ตัวเตะก็บ่มีผู้ใดเล่นนะ อย่าไปเช็คมา
ต่อพง ลงไปใหม่ครับหมายเลข11ของภูเขาทอง ชาคิด11นี่ชาคิดเอา โดนเฉลิมพลเข้าไปแล้ว เข้าใจนะครับคำว่าเฉลิมพล ไอ้หำนะเฉลิมพลนะ เพื่อนไอ้หำ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับหมายเลข11ของสุพจน์นี่ ลุกแล้วครับ เล่นเอาจริงแล้วครับ เอาแล้วครับดู หลังจากอยู่หลัง โดนทำฟาวล์ซะแล้ว หมายเลข10อมรินทร์ ยกมือขอโทษ หลุดยาวแล้วครับลูกนี้ส่งแล้วครับสำหรับ สุพจน์ ยาวแม้ว่าพัน ยาวครับดี ดาวยิงสูงสุด ไม่แน่นะครับลูกนี้ประตูหลงทางมาแล้ว โดยเฉพาะ ประตูทีม VIP จันพร ของบ้านเพื่อนหมู่หนึ่งนี่ หลงมาหลายครั้งแล้วครับสำหรับจันพร ผู้ใหญ่อุดมบอกว่าจันพรหากินน้ำมูไปแต่น้ำทั้งหนูกันว่า ถ้าเจะคลองบ่แปลงจักเทีย ติดไผ่ทอง ตรงนี้ ยังอยู่ที่เดิม ยังติดอยู่ที่อาจารย์ หมายเลข7 7ทุ่มบอลอยู่ ลูกนี้นี่นะครับทักษะบอล จะได้แบบนี้นะครับ เหนื่อยหน่อยครับนี่ เริ่มเบอร์แล้วครับ ไปก็ไม่ไหวแล้วครับมันวิ่งไม่ทันนะครับลุงเนี่ย รู้สึกเบอร์แล้วครับเนี่ย ยุทธนาภักดีล่า
เล่นอยู่ล่างมึงต้องเฝ้าจับ เล่นเรียกมาพี่เรียกมาไกล จับไว้ไปนะ กันได้ไหม
ยาวครับเวลาก็จะหมดแล้วครับ โนนสว่างตั้งใจเล่น ไหวไม่ไหวก็ตีก่อน ออกยกยาว ผ่านไปถึง วิรุธ ยกยาว ไปออม ยัง อยู่กับหัวหน้าทองดี ลูกนี้ ไปแล้วครับ ยังผ่านไม่ผ่าน ยังอยู่ยังอยู่ เอาอยู่ครับ11ลงไปใหม่ ของพวกเขาครับ อาทิตย์ ไม่ติด ยังอยู่แดนกลางครับยังเอากันอยู่ที่กองกลาง หัวหน้าทองดี ชัดลูกนี้ ประตู ถึงไม่ถึงโอ้เยี่ยม เปลี่ยนตัวครับอาจารย์ นักกีฬาไม่ไหวแล้วครับ อันตรายอันตราย นักกีฬายังไม่ได้ฉี่ครับปวดฉี่ ฉี่ในสนามก็ฉี่ไม่ได้
บ่นั่งอยู่กลางสนามรถวะ
ขออนุญาตไปฉี่ก่อนครับ
ฝนตกใครเนาะฝนตกเป็นที่ตมนะพอได้เอาอยู่กลางสนามรถ
กลับไปที่ออมออมโอ้โหลูกนี้ ติดหมายเลข7นะครับพีรพันธ์ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับอาจารย์ โนนสว่างขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับ กี่คนครับ2 คนครับผม7 2 14 5ครับ 5ครับโอเคครับขอบคุณครับ ครบครับขอบคุณครับตา ลูกนี้เชือดลวดซะแล้วครับลูกนี้ ยาว วิรุณ อาจารย์อัดสิทธิ์ซะแล้วครับ นะครับหมายเลข16ตรงนี้
โอ้ <laughs> ตีเสมอจนได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับลูกกลมๆ
จุดโทษจุดโทษ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยว่าฮีบาหอมเนี่ย
จุดโทษจุดโทษ
ตามลงไปใหม่ครับ แต่บอลครั้งแรกไม่พ้นนะครับลูกนี้ อะไรเกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆเนี่ยครับมันอยู่ที่ลูกพุทธ ฮีโร่นวลสว่างครับไปต้นตาล หมายเลข14ลูกกลมๆครับสิทธิชัยหีบแก้ว ตำนานเกิดขึ้นแล้วครับในสนามนี้ สำหรับตระกูลหีบแก้ว ยังอยู่นะครับ เอาไปก่อนแบบไทย ลูกนี้ ผีเข้าผีออก
จุดโทษ
ผมว่าแล้วต้องดูกันยาว
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวรับชมจุดโทษกันนะครับ อีกคลิปต่อไปนะ
นักกีฬาในวงกลมนะครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับ
จะเป็นคนเช็คครับผู้จัดการทีมนะครับ
<laughs> สนุกนะครับสนุกสนุกโอเคมาก